สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวปานิตานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสามจำนวนแปดเส้นนะคะ เรามาเริ่มจากเส้นยาวกันก่อนค่ะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ แล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่ง อาออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ดึงเข้ามาแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ เราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นไว้นะคะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดนะคะ เส้นนี้ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งนะคะ ทะลุรูที่สาม นะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ นะได้แบบนี้นะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับเข้ามานะ นะคะ แล้วเราจับพาดข้ามสี่เส้นไปนะคะ นี่นะ พาดข้ามสี่เส้นมานะ จับพาดข้ามสี่เส้น จับพาดข้ามสี่เส้นมาค่ะ พาดข้ามสี่เส้นมานะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้นะคะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง ถัดมาค่ะจะพาดมานะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจะพาดมาสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สี่ นะคะ พอได้แบบนี้เราก็จับนะคะจับแบบนี้นะเราก็ดึงค่ะ ดึงไล่ไปนะคะดึงไล่ไปทีละเส้นนะ ดึงไล่ไปทีละเส้นให้แน่นกระชับเลยนะคะ ดึงไปเลยดึงให้แน่นไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงไม่แน่นนะคะปลายริบบิ้นเราจะแตกนะ ตรงกลางนี้มันจะแตกนะคะเราจะดึงไล่มาให้แน่นเลยนะนี่นะคะได้แบบนี้แล้วนะพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราใส่เหรียญทีหลังนะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะ จับสอดลอดสามเส้นไปนะคะแบบนี้ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับมาด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะเส้นนี้นะคะ จับขึ้นด้านบนค่ะพับลงมา บิดปวนม้วนเป็นกรวยแบบนี้นะคะม้วนเป็นกรวยแบบนี้นะดันไว้นะ ปลายริบบิ้นนี้สอดเข้าไปค่ะ นะคะแล้วก็ดึงมาแบบนี้ นะคะ จับขึ้นไปพับลงมาค่ะบิดเป็นกรวยแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นะคะ ดึงออกมานะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะเราก็สอดเก็บนะคะ สอดเก็บไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เสร็จตรงนี้เราก็ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมานะ เราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้แล้วนะ เราก็จะเอามาสอดนะคะ นี่นะ เราจะสอดลอดไปแบบนี้นะ เราไม่ต้องเหลือไว้นะคะ เพราะเราไม่ได้สอดกลับมาอีกนะ เราสอดเข้าไปเลย แต่อย่าดึงให้สุดมากนะ เดี๋ยวมันจะหลุดนะคะ ค่อยๆดึงไปนะ นะคะ แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ เราก็จะจับริบบิ้นมานะคะ พับมาด้านหลังนะคะ แบบนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ สอดเข้าไปในด้านในนี้ค่ะ นะ นะคะ จับนะคะ พับไปด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็พับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นะคะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ จับตะแคงมาด้านนี้ พับขึ้นไปนะคะ บิดม้วนลงมา นะ บิดม้วนลงมาด้านล่างนี้นะคะ สอดเข้าไปในรูนี้ นะคะ ดึงออกมา จับบิดม้วนขึ้นไปนะคะ พับลงมา สอดเข้าไปค่ะ นะคะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะคะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปค่ะ นี่นะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นนี้ค่ะพับมาด้านนี้นะบิดม้วนบิดคว่ำมาแบบนี้นะคะ คว่ำมาแบบนี้ค่ะแล้วก็สอดเข้าไป นะคะนะ ดันลงมานะคะ พับมาบิดคว่ำมาค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ พับสอดกลับขึ้นด้านบนทุกเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นนะ แล้วก็จะพับมาด้านนี้นะคะ ม้วนมาแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็สอดลงไป แล้วก็สอดลงไป ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ ทำแบบนี้ทั้งแปดเส้นเลย เส้นนี้มันแตกนะคะ เดี๋ยวเราทำเส้นอื่นไปก่อนนะ นี่นะคะ เส้นนี้ก็ม้วนมา มันแตกมันอาจจะไม่สวยนะคะ ในกลีบนี้นะ แล้วก็ ค่อยๆดึงลงมาก่อนนะ นะคะ เราก็ดูนะคะ กลีบไหนสวยไม่สวย เราก็จัดแต่งให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวปณิตานะคะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ